โอ้ยยางแตก ตอนนี้อยู่ร้านยางอะแก โทษนะคะ นี่ชื่ออะไรอะคะ
มาริโอครับ มาริโอครับ มาริโอครับ
ไม่ใช่ค่ะ จะถามว่าที่นี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ อ๋อครับ ไทยพลัสครับ
แล้วไทยพลัสดีไหมอะคะ พอดีเพิ่งเคยมาครั้งแรกอะค่ะ
ดีเลยครับ เพราะไทยพลัสเป็นที่ที่โอเลือกให้ดูแลเรื่องยาง สวัสดีค่ะคุณโอ
วันนี้ผมฝากเช็คยางด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เต็มที่แน่นอน
นี่คุณไม่ต้องพากก็ได้มั้งคะ
กลัวคุณไม่เห็นภาพค่ะ กลัวคุณไม่เห็นภาพครับ
ไปต่อเลยค่ะ
ที่เนี่ย พี่ๆเขาเชี่ยวเรื่องยาง ไม่ว่าคุณจะมาแบบไหน ที่นี่เขาจัดการได้ครบจบทุกเรื่อง
แล้วคุณไปส่องดูเขาบ้างเหรอเผื่อว่าเขาจะ
นั่งจิบกาแฟสบายใจนี้ดีกว่า ไทยพลัสเขาดูแลรถทุกคันดีหมด
รถเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณ ชื่ออะไรอ่ะ
ไทยพัฒน์ไงคะจำขึ้นใจแล้วค่ะ
ชื่อคุณอะ เรื่องยางโอ้ไม่ไปไหน ไว้ใจไทยพลัส
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio ขอนแก่น